สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจ๋าจะมาสอนเพิ่มสีในถาดสีของแอป ไอบิสเพนท์ กันนะคะ อื่นเราก็หาโค้ดสีเลยค่ะ เข้าไปใน Google นะคะ พิมพ์คำว่าโค้ดสีค่ะ แล้วก็แตะคำว่าภาพนะคะ แถบภาพนะคะ น้องจ๋าจะนี่ค่ะ เอาเป็นสีชมพูพาสเทลนะคะ นี่ค่ะ เลื่อน แตะตรงรูป แล้วก็กดตรงคำว่าดาวน์โหลดนะคะ เราจะเอาสีอื่นก็ กดตรงนี้ กดตรงรูป พอขึ้นหน้าแบบนี้ก็แตะ แล้วก็ ดาวน์โหลดนะคะน้องจ๋าดาวน์โหลดไป เยอะแล้วจะไม่ดาวน์โหลดอีกนะคะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ มีรูปภาพมาเก็บในแกลเลอรี่แล้วนะคะ ก็มาเข้าโปรแกรมไอบิสเพนท์กันเลยค่ะ กดเข้าไปตรง แกลเลอรี่ของฉันนะคะ กดนะคะ เพิ่มรูปค่ะ น้องจ๋าจะเลือก1ต่อ1นะคะ กดตรง รูปภาพซ้อนกันมีเลข1นะคะ กดตรง บวกนะคะ บวก layer ค่ะ กดตรงกล้องนะคะ นำภาพเข้าค่ะ น้องจ๋าจะเอาเป็น โทนสีชมพูนะคะ กดตรงรูปค่ะ กดถูกนะคะ กดยกเลิกค่ะ แล้วก็กดลูกศร สองตัวซ้อนกันนะคะ กดเพื่อให้รูปภาพ มันมาเต็ม เราก็กดค้างตรงสีที่เรา อยากได้อะค่ะ อยากเพิ่มลงถาดสี กดค้างแล้วนะคะ กดแล้วขึ้นแล้วนะคะ ก็กดตรงสีเนี่ยค่ะ 1 2 3 ตัวที่4นะคะ สี่เหลี่ยม จะได้แล้วนะคะ เราก็ แตะตรงช่อง ข้างบน2ช่องอะค่ะ ช่องไหนก็ได้ ลากลงมาเลยค่ะ ลากลงมาใส่ถาดสีของเรา ลากแล้วนะคะ แล้วก็กดตรงลูกศร2ตัวซ้อนกันอีกค่ะ ตึ๊บ ก็จะเอาตัวนี้ได้แล้วนะคะ กดตรงถาดสีค่ะ แตะลากลง กดย้อนกลับ แตะแล้วก็ลากลงนะคะ กดลูกศรเหมือนเดิม กดค้าง แตะลากลง ลูกศร กดค้าง แตะ ลากลง กดเหมือนเดิมซ้ำๆอะค่ะ จนกว่าเราจะ ครบสีที่เราต้องการนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ โอเค น้องจ๋าพอแล้วนะจ๊ะภาพนี้ น้องจ๋าก็จะมากดที่ layer ก็จะบวกภาพใหม่ เอาโทนสีฟ้า ปิดตาสีชมพูก่อนนะคะ ก็จะได้โทนสีฟ้า เลื่อนลงมาค่ะ สีฟ้าลงมานะคะ กดเหมือนเดิมค่ะ แตะค้างจะเป็นโทนแรก สีแรก แตะเลื่อนลงมา แตะ เราเต็มนะคะ แตะตรงสี เลื่อนลงมา เสร็จแล้วค่ะ วิธีการใส่สีนะคะ เราก็จะกด ลูกศรซ้อนกันเหมือนเดิมนะคะ กดกลับ ก็จะ กดตรง layer รูปภาพซ้อนกันจ้ะ ตรงข้าง layer ที่2กดตรงลูกศรซ้อนกัน กดเทสีถังสี กดทรงสี ถ้าเราไม่เลือกสีพวกนี้เราจะเลือกเองก็กดย้อนกลับ นี่นะคะมันจะขึ้นแบบนี้ เราก็กำหนดสีเอง นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะเอาสีนี้ก็แล้วกัน สีนี้เนาะ เอาสีนี้ก็แล้วกัน เลื่อนลงมาเลยค่ะ เทสีได้แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ น้องจ๋าก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ